ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเติมบัตร True Money นะครับเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet นะครับว่าวิธีการเติมเนี่ยเติมแบบไหนอย่างไรแล้วก็ในส่วนของการเติมเงินจะเข้าทันทีหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการเติมการทำเงิน True Money Wallet นะครับในคลิปนี้ด้วยสำหรับช่องทางที่ใช้ในการทำบัตร True Money นะครับผมก็เป็นในส่วนของเว็บไซต์นะครับ Z.com Research นะสามารถไปสมัครกันได้นะครับการสมัครนะครับผมสมัครได้ฟรีทั้ง Android iOS แล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับการใช้งานนะครับมีให้เราเลือกนะถ้าเป็น Android เนี่ยเราสามารถดาวน์โหลดแอปเข้ามาใช้งานได้ในส่วนของ Google Play Store หรือว่าเราจะใช้งานผ่านตัวเว็บไซต์ก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็น iOS นะครับจะไม่สามารถดาวน์โหลดแอปได้นะจะเป็นการใช้งานผ่านในส่วนของ Google หรือว่าเว็บไซต์เท่านั้นนะครับการใช้งานบนคอมพิวเตอร์นะครับก็สามารถพิมพ์ชื่อค้นหาใน Google ได้เลยนะครับตามชื่อตรงนี้หรือว่าจะทำการกดลิงก์สมัครตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้จะมีลิงก์การสมัครไว้ให้ ขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครถ้าเราสมัครไม่เป็นก็จะมีคลิปสอนไว้ให้ด้านล่างสามารถกดเข้าไปดูได้เลยพอเราสมัครเสร็จนะครับในหน้าหลักของเว็บไซต์เนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับเป็นในส่วนของหัวข้อนะครับแต่ละเมนูให้เราดูว่ามีอะไรบ้างนะครับอันดับแรกนะครับพอเราสมัครเสร็จนะครับอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาแก้ไขกรอกข้อมูลตรงนี้เนี่ยให้ครบถ้วนก่อนนะครับถ้าเรายังไม่ได้กรอกเลยในส่วนของข้อมูลนะครับและก็ด้านบนเนี่ยมันจะมีการจัดการข้อมูลสมาชิกอยู่นะครับสามารถกรอกข้อมูลเพิ่มเติมได้ถ้าเรายังไม่ได้กรอกข้อมูลอะไรเลยหรือว่ายังไม่ได้ยืนยันอีเมลเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับถ้าเรายังไม่ได้ยืนยันอะไรนะครับเวลาเราทำการแลกรางวัลเนี่ยมันจะให้เรายืนยันอีกรอบหนึ่งนะครับถ้าเรายืนยันเรียบร้อยแล้วทั้งหมดเนี่ยเวลาเราแลกเนี่ยก็จะได้ง่ายนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเมนูที่1นะครับในส่วนของการตรวจสอบรางวัลการตรวจสอบรางวัลเนี่ยก็จะเป็นการดูรางวัลทั้งหมดเลยที่เราเคยแลกรางวัลไปนะครับแล้วก็รางวัลล่าสุดที่เราได้ทำการแลกไปนะในส่วนของรายการรางวัลที่ผมแลกไปทั้งหมดรวมทั้งหมดเนี่ยประมาณ19รายการนะและก็รายการล่าสุดนะครับผมแลกไป3รายการนะครับรายการ500แล้วก็50 2รายการเนาะตรงนี้เลยตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นรหัสบัตรนะครับที่เราจะเอาไปใช้ในการเติมเข้า True Money Wallet หรือจะเอาไปทำการเติมเกมก็ได้นะครับวันที่ที่ทำการแลกไปนะครับก็ได้รับการอนุมัติมาเรียบร้อยนะครับตั้งแต่วันที่14เดือน6นะครับตอนนี้ก็เป็นวันที่20แล้วนะครับผ่านมา6วันเนาะเดี๋ยวจะทำการเติมให้ดูนะครับอันนี้คือเมนูแรกในการดูรางวัลของเราต่อไปเมนูที่2นะครับก็คือแลกรางวัลนะครับสำหรับแลกรางวัลตรงนี้เนี่ยจะเป็นการแลกรางวัลต่างๆนะครับที่เราสามารถเลือกได้เลยไม่ว่าจะเป็นบัตรทรูหรือว่าของรางวัลอื่นๆนะครับถ้าเราต้องการแลกเป็นบัตรทรูเนี่ยก็ให้เราติ๊กตรงนี้เลยนะครับ True Money แล้วก็ Garena Steam นะครับสามารถเลือกตรงนี้ได้เลยขั้นตอนหรือว่าวิธีการแลกรางวัลเนี่ยสามารถดูตามคลิปด้านล่างได้เลยนะครับผมเคยทำคลิปสอนวิธีการแลกไปแล้วนะครับต่อไปเป็นประวัตินะครับอันที่3นะสำหรับประวัติเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของประวัติรายการของเรานะครับคะแนน20รายการล่าสุดเนี่ยเราได้รับจากช่องทางไหน มันก็จะขึ้นตรงนี้ให้เราดูเลยนะครับประวัติการซื้อสินค้านะครับถ้าเราไม่ได้ซื้อมันก็จะไม่ขึ้น ประวัติการแลกคะแนน10รายการล่าสุดนะครับแล้วก็มาดูตรงนี้ได้เลยนะครับมันก็จะขึ้นให้เราดูเนาะประมาณนี้สำหรับการดูประวัตินะการแก้ไขข้อมูลตรงนี้แก้ไขได้เลยแก้ไขรหัสผ่านก็สามารถเปลี่ยนได้แนะนำเพื่อนรับคะแนนพิเศษนะครับอันสุดท้ายเนี่ยตรงนี้เราจะทำหรือว่าไม่ทำก็ได้ถ้าเราอยากจะมีคะแนนที่เพิ่มขึ้นนะครับหรือว่าอยากมีรายได้เร็วขึ้นเนี่ยเราก็สามารถใช้ลิงก์ในการแนะนำเพื่อนต่อได้เลยซึ่งการแนะนำเพื่อนนะครับก็ตามความถนัดของเพื่อนๆได้เลยเนาะว่าจะแนะนำผ่านช่องทางไหนไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถทำการแนะนำโปรโมทในส่วนของลิงก์แนะนำของเราตรงนี้ได้เลยนะ Copy link นะครับมันจะเขียนคำว่า Copy URL ในกรอบสีแดงนำไปแชร์ได้เลยนะครับเขาก็จะมีหมายเหตุให้เรานะครับว่าการแนะนำเพื่อนเนี่ยเราจะได้รับคะแนนอย่างไรนะครับแล้วก็ช่องทางการแชร์คำอธิบายต่างๆในส่วนของการรับคะแนนสามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้ได้เลยต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของการทำรายได้นะครับการทำรายได้ในส่วนของ Z.com Research เนี่ยเขาจะแบ่งเป็น2วิธี1นะครับคือการตอบแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามในการทำคะแนน2คือการแนะนำหรือว่าเชิญชวนเพื่อนในการทำรายได้นะการทำคะแนนนะครับก็อยู่ที่เมนูที่1เลยนะครับก็คือตรงนี้นะครับตรวจสอบรางวัลเนาะกดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ด้านบนนะครับเป็นในส่วนของแบบสอบถามทั้งหมดของคุณเราสามารถทำตรงนี้เพิ่มได้ในการรับคะแนนถ้าเราไม่รู้ว่ามีงานให้เราทำหรือเปล่าสามารถตรวจสอบได้นะในส่วนของอีเมลที่เราใช้สมัครนะครับมันจะมีอีเมลแจ้งเตือนเข้าไปเมื่อมีงานเข้ามาให้เราทำหรือเราจะเข้าผ่านหน้าเว็บไซต์เลยก็ได้นะครับเข้ามาดูตรงนี้ได้เลยนะครับก็สามารถกดเข้าไปทำได้นะในการทำคะแนนวิธีที่2เนี่ยเป็นการเชิญเพื่อนเนาะก็คือการแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับสามารถใช้ลิงก์ในการแนะนำเพื่อนได้ก็จะมีแค่2วิธีเท่านั้นนะครับที่เราจะได้รับในส่วนของคะแนนต่อไปนะครับเป็นการเติมเข้า True Money Wallet แล้วนะก็กดตรวจสอบรางวัลอีกรอบนะครับแล้วก็กดไปที่รายการแรกของเราเนาะมันจะมีในส่วนของรหัสโค้ดให้เราโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเติมในส่วนของรหัส500ก่อนนะก็กดคัดลอกแบบนี้เลยจากนั้นเนี่ยก็เข้าไปที่บัญชี True Money Wallet ได้เลยพอเราเข้ามาที่ True Money Wallet นะครับในการเติมเข้า Wallet เนี่ยเราต้องกดไปที่เมนูเติมเข้าบัญชีนะครับด้านบนตรงนี้เลยนะครับกดเข้าไปนะแต่ถ้าเราจะเอาไปเติมเกมนะครับก็สามารถนำไปเติมในค่ายเกมของที่เราเล่นได้เลยนะครับกดดูทั้งหมดตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็กดดูด้านล่างนะเติมเงินผ่าน True Point หรือว่าบัตรต่างๆนะครับในหัวข้อเนาะก็จะมี2ตัวเลือกนะครับเป็น True Point นะครับบัตรกดเงินสด True Money ให้เราเลือกอันนี้เลยจากนั้นเนี่ยก็วางรหัสบัตรที่เราคัดลอกมานะครับในคลิปเนี่ยอาจจะเป็นจอสีดำนะเพราะว่ามันไม่สามารถเปิดเป็นสาธารณะได้นะครับค่าธรรมเนียมในการเติมนะครับแต่ละรายการทุกรายการเลยจะมีการหักค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 25% จากรายได้ที่เราเติมเข้าไปนะครับอันนี้คือ 25% เป็นบัตร True Money 500 นะกดยืนยันตรงนี้เนี่ยก็จะโดนหักค่าธรรมเนียมทันทีนะครับเมื่อเราทำการเติมเข้ามาแล้วนะครับหักค่าธรรมเนียมเนี่ย 25% เนี่ยโดนไปที่ 125 บาทเลย ถือว่าเยอะมากๆสำหรับค่าธรรมเนียมนะครับ อันนี้คือรายได้ที่เราได้รับเข้าในส่วนของ True Money Wallet นะครับ 375 นะครับหักค่าธรรมเนียมเรียบร้อยนะ ต่อไปนะครับก็ให้เราทำเหมือนเดิมเลยนะครับในส่วนของการเติมเงินก็กลับไปที่หน้าเว็บไซต์นะ จากนั้นเนี่ยก็ให้เราเนี่ยทำการกดคัดลอกรหัสบัตรเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็ไปเติมเหมือนเดิมเลยในส่วนของ True Money Wallet นะครับเข้าไปที่เดิมนะครับ แล้วก็กดดูทั้งหมดกดเลือกบัตร True Money วางรหัสบัตรลงไป แล้วก็กดถัดไปกดยืนยันได้เลยนะครับ นี่คือขั้นตอนการเติมเงิน เราจะเติมเงิน 50 บาท 90 บาท 100 บาท หรือ 1,000 บาท ก็จะโดนค่าธรรมเนียม 25% ทุกรายการนะครับ ตรงนี้นะครับได้รับเข้าในส่วนของ True Money Wallet นะครับ 37 นะครับจุด50เนาะค่าธรรมเนียม 12.50 นะครับ กดเรียบร้อยได้เลยนะครับ อันนี้คือการเติมเงินเรียบร้อยแล้วนะครับเหลืออีกหนึ่งรายการเนาะก็ทำเหมือนเดิมนะครับ กดคัดลอกรหัสบัตรนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ True Money ใส่เหมือนเดิมเลยนะครับตรงเติมเงินนะครับ แล้วก็กดดูทั้งหมดนะครับ วางรหัสบัตรลงไป 3 รายการทำเหมือนเดิมทั้งหมดนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนขั้นตอนเนาะโอเคนะครับ ยอดเงินเนี่ยก็เหมือนเดิมนะ 37.50 นะครับ ค่าธรรมเนียม 12.50 กดเรียบร้อยได้เลย อันนี้คือขั้นตอนการเติมเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเราเติมเข้า True Money Wallet นะครับ เราจะเอาไปใช้ในการเติมเกมต่างๆ หรือว่าซื้อของในเซเว่นก็สามารถทำได้ หรือจะทำการโอนเงินเข้าไปที่บัญชีธนาคารของเราเพื่อที่จะเอามาใช้จ่าย ก็สามารถทำได้สำหรับบัญชี True Money Wallet นะ เรามาตรวจสอบในส่วนของรายการอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่ายอดเงินที่เราทำการเติมไปทั้ง 3 รายการเนี่ยมันเข้ามาตามเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ รายการเนี่ยมันจะขึ้นชื่อเลยนะครับ เป็นบัตรเงินสด True Money นะครับในวันที่ที่เราเติมแล้วก็ยอดเงินที่ได้รับเข้าหลังจากที่หักค่าธรรมเนียมแล้วนะ อันนี้คือยอดทั้งหมดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ลองบวกดูได้นะ ใครสนใจในการทำเงินเนี่ยก็ลองไปสมัครเล่นดูได้นะครับ เล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอน ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ